อายจุงเบย <laughs> สวัสดีเธอชื่ออะไรหรอ ฉันชื่อว่าพิกเลตนะแล้วเธอล่ะ ฉันชื่อว่า บันนี่ โอ้หวัดดีบันนี่เธอสวยสวยจังเลยนะ หรอขอบใจนะที่ชมฉันน่ะเธอก็น่ายักษ์เหมือนกันน่ายักษ์เหรอเธอว่าฉันเหรอเปล่าๆคือน่ารักนะฉันแค่พูดไม่ชัด ก่อยแล้วนะ ฮิ วันนี้ ทีวียังไม่มาส่งแม่สั่งทีวีมาไม่มีอะไรดูดูลูกเล่นละครก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยนั่งดูลูกเล่นละครของเล่นแล้วก็มานั่งจิบกาแฟสักปื๊ดหนึ่ง ชื่นใจ อันนี้คือกาแฟน้ำตาลน้อยนะเนี่ย ก็ยังหวานอยู่เลยนะ แล้วเอ๊ะพ่อ ทำไม ทำหน้าอย่างนั้นล่ะทำหน้าอายๆแล้วถือกล้องเนี่ยไป ไหนมาเนี่ยพ่อ พ่อแล้วเหรอเมื่อกี้พ่อไปดูสวนน่ะพ่อไปสวนสาธารณะ มาน่ะแล้วพ่อก็ไปถ่ายธรรมชาติถ่ายผู้คนอย่างนี้น่ะแล้วพ่อน่ะ ได้ยินคนนึงอ่ะผู้หญิงสองคนน่ะแอบแซวพ่อว่า สงสัยผมแหว่งแน่เลยใส่หมวกอ่ะ พ่อรู้สึกเขินอายจริงๆอ่ะ <laughs> เอ้าแล้วมาเป็นฝีมือใครน่ะ ทำผมพ่ออย่างนี้เนี่ย <laughs> ใครอ่ะใครทำผมพ่อแหว่งนี่ ก็มีอยู่คนเดียววะแหละ <laughs> นั่งเล่นเกมในโน้ตบุ๊กดีกว่า <sighs> วันนี้ฉันเพิ่งไปถ่ายรูปมาสวยจังเลยเนาะ ฉันน่ะก็ถ่ายรูปแขวนไว้ที่ห้องฉันตกแต่งหน่อย หุย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เมื่อกี้มีโฆษณามาม่านี่ไงโฆษณา มาม่าที่ฉันชอบกิน มาม่าเนี่ยอร่อยมากเลยน่ะ ดูมาม่าแล้วหิวนั้นกินองุ่นดีกว่า องุ่นหวานฉ่ำจริงๆ เอ๊ะวันนี้น่ะฉันน่ะต้องไป ซื้อกับข้าวให้พ่อแม่กินไม่ใช่เหรอเวลาเนี้ยกลางวันแล้วฉันต้องรีบไปซื้อกับข้าวให้พ่อแม่กินเพราะพ่อแม่ชอบหิว แล้วก็มากินขนมหวานแล้วก็อ้วนนะสิฉันน่ะต้อง ลูกอย่าพูดคำว่าอ้วนได้ไหมมันจะแหลงใจ นั้นฉันเรียกทีก้ามาซื้อกับข้าวให้แม่กับพ่อกินดีกว่า ทีก้าทีก้าน้อง อะไรเหรอคะพี่นิชา นี่เราต้องไปซื้อกับข้าวให้พ่อแม่กินแล้วไม่ใช่เหรอเวลานี้เป็นเวลากลางวันแล้วนะ นั่นน่ะสิคะพี่นิชา งั้นหนูไปแล้วนะคะหนูขอเอาตุ๊กตาไปตัวเดียว2ตัวนะคะตัว2ตัวเอง ได้ไหมคะ น้องอย่าเอาไปเลยน้องเอาไปแล้วทำหายน่ะพี่โกรธนะถ้าน้องไม่เอาไปมันคงไม่หายหรอก นะคะเอาไปตัวเดียวเอง น้องถ้าเอาไปหายขึ้นมาทำยังไง ก็ซื้อใหม่ไงคะ พี่ไม่ซื้อให้แล้วนะถ้าหายครั้งนี้เองนะถ้าหายครั้งนี้พี่ไม่ซื้อเลยนะมันแพงนะตุ๊กตาเนี่ย3ตัวเนี้ย นะคะไม่เอาน้อง หายขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะฟ้องให้แม่เลยฟ้องแม่เลย นะ เฮ้ย ทะเลาะกันอะไรอีกเนี่ยลูก แม่พี่นิชาไม่ให้เอาตุ๊กตา3ตัวนี้ให้หนูไปมอ เอา นี่นิชาทำไมไม่ให้น้องเอาไปล่ะเอาแม่คะตุ๊กตา3ตัวนั้นมันแพงนะคะ มันแพงตุ๊กตาหมีตุ๊กตาเรนเดียร์และตุ๊กตาเพนกวินตัวนี้ค่ะแพงมากด้วยหนูอุตส่าห์ซื้อมาให้นะคะเก็บตังค์ซื้อให้น้องโดยเฉพาะเลยนะคะแม่ถ้าน้องทำหายคราวนี้หนูคงไม่ซื้อให้น้องใหม่แล้วนะคะ เอ๊ะ นี่ทีก้าอยากเอาไปเหรอตัวไหนถูกบ้างล่ะไม่มีเลยค่ะน้องเขาอยากได้ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยเพราะมันน่ารัก นะคะ นั้นน้อง นี่ลูกจ๋าเอาไปตัวเดียวก็ได้นะ เย้เฮ้ยทีก้าเดี๋ยวหายนี่พี่จะฟ้องพ่อเลยเนี่ย หนูจะเอาตัวไหน หนูจะเอาตัวเพนกวินค่ะ งั้นไปกันเลย ไป วาบแล้ว3 2 1ไปซื้อเลย นี่น้องอย่าทำหายอีกนะถ้าทำหายเนี่ยเดี๋ยวจะโดนน่ะ พี่นิชาใจร้ายพี่นิชาใจร้าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไมคุณหน้าอย่างนั้นล่ะคะดีใจเอาไว้ยิ้มเข้าไว้นะคะ ฉันไม่มีอารมณ์ยิ้มอะค่ะ น้องฉันดื้อเหลือเกิน คุณคะคุณจะรับอะไรดีคะมีโดนัทมีอะไรนะ เฮ้ยเธอ พูดให้มันช้าๆก็ได้นะเดี๋ยวลูกค้าฟังไม่ทัน ยิ่งพูดไวก็ลิ้นพันกันนะสิ สวัสดีครับคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ คุณจะรับอะไรดีครับจะสั่งกินที่ร้านหรือว่าจะกินที่บ้านครับ นี่เธอเขาเรียกว่าจะกินที่ร้านหรือจะสั่งกลับบ้าน โอ้ใช่ครับควรจะกินที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านครับ สั่งกลับบ้านสิคะ ผมไม่รู้นะครับ จะรับอะไรดีครับผม เอาสลัดนะคะแล้วก็เอาอันนี้ค่ะมีเมนูอันนี้นะคะอันข้างบนนะคะ ผมเข้าใจแล้วนะครับแล้วเอาบะหมี่ไหมครับ ไม่เอาค่ะ ผมทำไว้ให้แล้วครับนี่ครับสั่งกลับบ้านของคุณ แล้วก็มีอันนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ แล้วจะรับชานมไข่มุกไหมครับถ้าคุณรับสองอย่างนี้คุณจะได้ชานมไข่มุกหรือโดนัทคุณเลือกมาอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ น้องสาวฉันชอบกินโดนัทงั้นเอาโดนัทก็ได้ค่ะ โดนัทฉันกลัวกินชานมไข่มุกแล้วนอนไม่หลับ ไม่ใช่สิ โดนัท เอารสอะไรนะครับรสอะไรก็ได้ค่ะน้องสาวฉันกินหมดทุกอย่างอะค่ะ อ่ะทีก้า ไปนั่งรอก่อนได้นะโอเคค่ะ เย้ว้าว เฮ้ สวัสดีเพนกวินฮะเธอนั่งไว้ตรงนี้ก่อนนะ <laughs> ทีก้าน้อง ถือโดนัทให้พี่หน่อยพี่ถือไม่ได้แล้ว <laughs> อ้าวเพนกวินพอดีเธอน่ะ พี่ฉันน่ะเรียกให้ฉันหยิบโดนัทก่อนนั้นฉันไปก่อนนะ ไหนล่ะคะนี่ครับขอบคุณค่ะ พี่นิชาแล้วตังล่ะเดี๋ยวค่อยโอนตังค่ะ ไป พี่นิชารีบกลับบ้านไปเล่นตุ๊กตากันดีกว่าโอเคน้อง ไปซื้อกับข้าวกันกินดีกว่าค่ะวันนี้โยซ่านะคะโยซ่าอยากกิน <gasps> โดนัทค่ะเดี๋ยวพี่น่ะจะซื้อชานมไข่มุกพี่พิชาน่ะชอบกินชานมไข่มุกมากนั้นน้องไปนั่งรอกันไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจะรับอะไรเหรอคะชานมไข่มุกสีม่วงค่ะอันนี้จะเป็นรสเผือกนะคะชานมไข่มุกสีม่วงค่ะแล้วอะไรอีกคะ โดนัทค่ะ โดนัทครับเอาสีอะไรดีครับจานครับถาดครับ จานกระดาษครับสีชมพูก็ได้ค่ะสีชมพูออกม่วงค่ะ เอาอะไรดีครับ นั้นเอาโดนัทรส ช็อกโกแลต วานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ ช็อกโกแลต วานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่ครับ นี่ครับของคุณครับเอานี่ครับ เดี๋ยวโอนเงินนะคะ ครับ ฮิ เอ๊ะนั่นอะไรน่ะ ตุ๊กตาของใครน่ะเฮ้ยมีป้ายด้วย เขียนว่า ของ ที ก้า โอ้ทีก้าลืมตุ๊กตาแน่นอนตุ๊กตาตัวนี้เขาเคยเอามาอวดที่โรงเรียนใช่เลยตัวนี้รับรอง รู้เลยจำได้แน่นอน เด็กคนนี้เขา เป็นอะไรนะพูดเสียงดังเหลือเกินแสบแก้วหูหมดแล้วเนี่ยนั้นไปนั่งไกลๆดีกว่า OMG เฮ้ยน้องโรซ่าอะไรอีกเนี่ยอะไรน้องโรซ่าพี่พิชา อะไร ทีก้าลืมตุ๊กตา รู้ได้ยังไงว่าเป็นของทีก้าฮะ ก็ดูสิคะป้ายเขียนมาของทีก้า อาจจะเป็นชื่อของคนอื่นก็ได้น้องรู้ได้ยังไง หนูจำได้เลยค่ะอันนี้นะคะทีก้าเคยเอาตุ๊กตาตัวนี้มาอวดที่โรงเรียนนะคะหนูจำได้ต้องเป็นตัวนี้ ของทีก้าชัวร์ จริงเหรอน้องจริงสิคะ แล้วเรารออะไรอยู่กันล่ะน้องเราไปบ้าน นิชากับทีก้าเร็วค่ะ ไปเร็ว ขออนุญาตนะคะ โอ้ยไปไหนมาเนี่ย หนึ่งมาแล้วค่ะแม่อันนี้อาหารของพ่อแม่เลยค่ะอันนี้ของโปรดแม่เลยค่ะ หนูซื้อมาให้ค่ะอ้าวแล้วทั้งหมดกี่บาทเหรอ100ค่ะอ๋อเหรอ นี่โดนัทของหนูอันนี้ของพ่อค่ะสลัดของพ่อค่ะ หวานกรอบซ่อนเปรี้ยวเลยล่ะอมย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 ม อ่ะน้องกินเลย <laughs> เป็นไงล่ะอร่อยไหม หวานกรอบซ่อนเปรี้ยวเลยค่ะ อร่อยมวก เอ๊ะนิชา แล้ว เอ๊ะ นิชา อะไรล่ะคะแม่ น้องหนูลืม <gasps> ตุ๊กตาเพนกวินแพงๆนั่นหรือเปล่าลูก จริงด้วยน้องลืมใช่ไหม โอ้นั่นน่ะสิคะทีกาพี่บอกแล้วไงว่ามันแพงบอกแล้วไงวะ บอกแล้วนะ ว่าน้องอย่าเอาตุ๊กตา นั้นไปที่มอเด็ดขาดไม่นั้นนะ พี่รู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำหายแน่เพราะว่าน้องน่ะ ชอบทำอะไรซุกซน แอบเล่นตอนที่ถือโดนัทแล้วลืมเก็บตุ๊กตาไปน่ะเหรอก็พี่นิชาคะพี่นิชาให้หนูถือโดนัทเองเอ้าแล้วใครเอาตุ๊กตาไปล่ะมันเป็นความผิดของหนูเนี่ยพี่นิชาแล้วมันเป็นของมัน พี่นิชาบอกไปแล้วนะว่าอย่าเอาตุ๊กตาไปอีกเห็นไหมมันแพงมากเลยพี่อุตส่าห์เก็บตังค์มาซื้อให้น้องโดยเฉพาะแล้วน้องก็ น้อง ขอโทษค่ะ ขอโทษไม่พอนะ น้องน่ะทำหายเนี่ยขึ้นมาทำยังไง เอาแล้วตุ๊กตาตัวโปรดหนูด้วยไม่ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ โรซาเธอมาบ้านฉันเหรอ นี่เธอทิก้าเธอลืมตุ๊กตาเพนกวินตัวนี้หรือเปล่าใช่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  เธอเจอมันด้วยเหรอ แล้วเธอรู้ได้ไงตัวเนี้ยคือตัวของฉันน่ะ เฮ้ยฉันน่ะรู้อยู่แล้วเพราะว่าตัวเนี้ยเธอแค่เอามาโรงเรียนเธอเคยเอามาอวดฉันแล้วมันก็มีป้ายชื่อเธออยู่ด้วยว่า มันชื่อเธออะ จริงด้วยของทีก้า โชคดีนะน้องที่โรซ่ากับพี่พิชาเนี่ยหาเจอเนี่ยอ๋อนิชาคือฉันไม่ได้หาน่ะโรซ่าเขาเจอเอง นั่นแหละขอบใจมากเลยนะดีนะน้องโรซ่าที่น้องหาเจอนะคะเพราะว่าไม่นั้นนะ น้องหาไม่เจอนะ เดี๋ยวทีก้าเนี่ยโดนแม่ฟาดแน่เลยค่ะ จริงเหรอคะ จริงเหรอ เพราะตัวเนี้ยมันแพงมากเลยอุตส่าห์เก็บตังค์มาให้น้องโดยเฉพาะเก็บตังค์ซื้อ ตุ๊กตา3ตัวนี้ให้น้องเลยอะ เหรอ ใช่ คือน้องห้ามทำตัวนี้หายเอาไว้เล่นที่บ้านอย่างเดียวห้ามพกพาไปไหนเอาตัวแบบนี้พกพาได้เพราะว่ามันไม่กี่บาทเองน้องแต่ให้ดีที่สุดน้องอย่าทำหายทั้งถูกทั้งแพงห้ามทำหาย ที่ดีที่สุดถ้าเราไม่ทำหายมันจะดีกว่า หรอคะ ถ้าอย่าสิน้อง เอาไว้เล่นที่บ้านอย่างเดียวนะตัวพวกเนี้ยเข้าใจไหมเอาไปที่อื่นน้องก็ต้องระมัดระวังดูด้วย อย่างนั้นนะน้องน้องต้องรักษาของให้ดีเหมือนเวลาน้องเอามือถือไปโรงเรียนน่ะ รู้ไหมทำไมพี่ไม่ให้น้องไป ทำไมอะคะพี่น่ะกลัวน้องทำหายเหมือนตุ๊กตาน้องรักษาไม่ดีน้องยังทำหายเลยตุ๊กตามือถือนะ แล้วถ้าน้องทำหายเหมือนตุ๊กตาทำยังไงตุ๊กตา แล้วกับมือถือ มันแพงนะ เหรอคะใช่ คุณผู้ชมคะโชคดีมากเลยนะคะที่น้องโรซ่าเจอตุ๊กตาตัวนี้นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเย้ โชคดีที่ฉัน ให้ทีก้าเจอสักที